สวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับร่วมกับศรีสะเกษสร้างบ้านส่งต่อความสุขอยู่ที่อำเภอ กุดข้าวปุ้นนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับบ้านหลังนี้โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากๆครับดูหน้าบ้านเราเล็กนิดเดียวนะครับ แต่ที่ไหนได้ครับ มีทั้งหมดนะครับ4ห้องนอน 2 ห้องน้ำแล้วก็ 1 ห้องครัวขนาดใหญ่นะครับผม bedroom เลยครับแต่ละห้องนี่ยิ่งใหญ่จริงๆครับผมส่งต่อความสุขร่วมกับศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้องมาชมกันเลย
กว้างนี่14 เมตรครับลึกประมาณ 18 เมตรโอ้โหมันใหญ่โตมโหฬารมากครับมันกว้างมากครับบ้านหลังนี้4ห้องนอนท่านผู้ชม2ห้องน้ำ1ห้องพระด้านนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังผมเป็นห้องครัวครับเดี๋ยวผมจะพาไป ชมบริเวณบ้านหลังนี้ว่ามีอะไรบ้างครับมีประมาณเท่าไหร่คอยติดตามชมครับผม
พอเราขึ้นบันไดขึ้นมานะครับ กว้างใหญ่ไพศาลมากๆครับเข้ามาในบ้านแล้วโอ้โห ดูครับระเบียงหน้าบ้านก็กว้างใหญ่ไพศาลมากๆครับผม นะครับ ห้องโถงเนี่ยยาวนะครับยาวใหญ่มากประติมากรรมชอบมากครับมีประติมากรรมข้างฝาผนังสวยงามมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้ส่งต่อความสุขนะครับกับเถ้าแก่ช้างครับผมแล้วก็พีเตอร์แล้วก็น้องไผ่แล้วก็นะครับเจ้านายครับวันนี้ไปไกลเลยครับไปกลับ400 กิโลนะครับผมวันนี้3หลังพร้อมกันเลยครับ ห้องน้ำก็สวยงามด้วยครับเดี๋ยวจะไปดูห้องน้ำด้วยนะครับผม อันนี้ดูห้องโถงไปก่อนครับผมพี่น้อง นะครับนี่ครับประติมากรรมมีทุกซอกทุกมุมนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับ
ครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้มาดูด้านหน้าบ้านครับ ด้านหน้าบ้านลูกค้าใช้เลือกใช้ครับกระเบื้องที่คล้ายๆปาเก้นะครับท่านผู้ชม ดูน่านอนมากครับท่านผู้ชมดูน่านอนนะครับแล้วก็ผิวไม่หยาบมากครับออกผิว9 เมตรครับความกว้างของระเบียงส่วนนี้9 เมตรนะครับเฉพาะตรงนี้ครับประมาณ3 เมตรครับท่านผู้ชมอันที่จะใช้ ความกว้างของระเบียงครับเอาไว้นี่ครับนั่งดูรับลมชมวิว ที่สำคัญบ้านหลังนี้ครับท่านผู้ชมครับ ฝ้าครับลูกค้าใช้นี่ครับ แต่งสีเลียนแบบสีธรรมชาตินะครับ
มีห้องนอนทั้งหมดนะครับ4ห้องนอนมีแต่ห้องนอนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผม นะครับ แต่พาไปดูห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวด้วยครับเป็นเบดรูมนะครับผมห้องน้ำก็กว้างมากครับ บ้านหลังนี้ก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วยนะครับในห้องนอนใหญ่แล้วก็ห้องน้ำ รวมด้วยครับผมก็คล้ายๆกับสไตล์ของญี่ปุ่นนะครับทำประดกทางเข้าเหมือนไม้ญี่ปุ่นเลยครับผม ดูห้องนี้ครับเป็นห้องขนาดใหญ่นะครับผม แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยครับ สวยงามมากๆเลยครับพี่น้องเอ้ยนะครับไฟเนี่ยโอ้โหสไตล์ญี่ปุ่นเลยครับผม นี่เขาไปชมได้เลยนะครับห้องน้ำ น่านอนมากๆครับพักผ่อนได้สบายเลยครับนะครับการทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยโอ้โห ร่มรื่นนะครับสุขใจมากๆเลยนะครับดูสิครับ บ๊ายบายนะครับ <laughs> นะครับมีความสุขนะฮะส่งต่อความสุขร่วมกับศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับทำงานอย่างไรให้เหมือนได้เที่ยวครับก็ต้องมีความสุขนะทุกครั้งในการได้ทำงานครับพี่น้องเอ้ย นะครับยิ่งมาเห็นบ้านที่สวยหายเหนื่อยเลยครับผมหายเหนื่อยเลย นะครับ มาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวไปดูห้องอื่นต่อครับผม โอ้พระเจ้าจอร์จดูครับ อันนี้ประตูออกหลังบ้านเป็นโรงรถแล้วก็มีครัวลาวนะครับ นะแล้วก็จะมีครัวฝรั่งนะครับ แล้วก็ครัวไทยผสมผสานด้วยครับ ข้างบนนี่ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับผมโอ้ยเนาะสุดยอดมากๆเลยจอร์จ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ